ทุกคนรอบห้องจ้า พี่กบสวัสดีเยนีนะคะพี่หมูโอเคไหมคะพี่หมูเยเอาทิ้งหมดเลยนะคะเพราะว่าหนอนน้องหนอนเยอะมากเลยค่ะ พี่อิสระสวัสดีจ้าคุณตุ๊กตานะคะคุณแม่พัชรินขอตัวแป๊บนะคะโอเคค่ะตามสะดวกเลยนะเปิดพัดลมไปด้วยนะคะไม่งั้นจะร้อนเกินไป น้องเดือนอยู่ให้เป็นเย็นให้พอสวัสดีคุณคินค่ะ นะคะ อ๋อพี่ตุ๊กตาบอกว่าสอบตกมา2 ครั้งแล้วน้องส้มพอลูกเรือไม่ครบต้อนรับทุกคนค่ะ ถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็จะกินแล้วนะคะ หมูย่างน้ำจิ้มแจ่วห่อผักมีกิมจิด้วยค่ะ น้องเดือนบอกว่าเสียดายไม่มีเวลาไลฟ์ค่ะอยากไลฟ์แต่หลานก็ต้องเลี้ยงกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันแทบสลบเลยค่ะเนาะ ใช่เลี้ยงหลานแต่ขอรับโทรศัพท์แป๊บจ้าโอเคจัดไปค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีน้องยาค่ะน้องยาไปแช่ผ้าแล้วค่ะ ผู้บ่าวนะคะผู้บ่าวซักผ้าเองนะคะ พี่หมูไปส่งการบ้านแน่เลยพี่หมูอยู่ไหมคะพี่หมูน้องหวานสวัสดีพี่ปุ๊ค่ะ อะไรหรอขอบคุณนะคะ ตุ๊กตาก็สวัสดีคุณเดือนนยานินด้วยนะคะ จับไม้จับมือกันค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะขอให้ปังๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย อันนี้เรียกอะไรนะ butterhead ค่ะ อะไรเนาะอีกไม่นานนะคะเพราะว่าป.4 กว่าแล้วนะคะ พี่ตุ๊กตาป.4 กว่าแล้วเก่งมากพี่ตุ๊กตาเก่งมากนะคะ คุณเดือนนายานินบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเป็นกำลังใจให้คุณเดือนเช่นกันนะคะ น้องเดือนบอกว่ายังค่ะอีกยาวไกลค่ะเป็น พี่สาวเอามาเสิร์ฟให้ <laughs> ก็มีกิมจิด้วยนะเนี่ย พี่กบกำลังเข้ารับชมนะคะดีน้องนุ้ยค่ะ พี่นุ้ยสวัสดีครูใจใจนะคะ ครูใจใจพี่เอีย35 นาที แสดงว่าขึ้นช้าเลยเนี่ย คุณแม่พัชรินสวัสดีค่ะน้องหมูหมูนะคะคุณดาวเรืองกำลังเข้ารับชมค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่าน แกงงงงมากค่ะ แกงงงงอย่างนะ ปุ๊กก็สวัสดีพี่หมูนะคะคุณครูใจใจสวัสดียายแตนค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับทั้ง10 ล้านดวงตาสวยๆนะคะมีคุณวิจิตรากับคุณสุพัชชาแม่พัชรินสวัสดีน้องปู้คนเก่งค่ะ เปิดพัดลมไปด้วยนะคะคุณครูใจใจสวัสดีน้องปู้คนสวยของพี่ใจใจจ้า แล้วก็เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะล้างพอล้างเสร็จแล้วเราก็ต้องพักน้ำไว้นะคะให้น้ำเย็นก่อนนะคะ พี่หมูหมูสวัสดีพี่อิสระค่ะพี่ตุ๊กตาดาวนี้ฝากให้น้องหนึ่งด้วยขอบคุณมากค่ะพี่ตุ๊กตาขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่อิสระสวัสดีน้องปุ๊ค่ะ คุณเดือนนยานินสวัสดีคุณส้มทักทายค่ะขอบคุณนะคะคุณเดือนนะคะ ขอบคุณคุณเดือนที่แวะมาทักทายด้วยนะคะส้มผ่านแล้วนะคะตอนนี้ผ่านแบบว่า <laughs> พี่ตุ๊กตาบอกว่าน้องหนึ่งไปไหนฝากคิดถึงด้วยนะคะพี่หนึ่งเอาหมูย่างมาให้อยู่นะคะเมื่อกี้เอาหมูย่างน้องหวานบอกหิวข้าวเลยจ้านะคะพี่กบสวัสดีน้องปูคนสวยนะคะกินด้วยกินด้วยมามากำลังย่างเลยเตาอยู่ข้างนอกนะคะกำลังย่างหอมๆเลยนะคะผักก็คือ หรือของอร่อยเลยนะคะเนี่ย กินข้าวบ้างยังส้มยังไม่ได้กินเลยพี่ต้นนะคะพี่หนึ่งเอาหมูย่างห่อผักน้ำจิ้มแจ่วแต่ขอรับโทรศัพท์แป๊บจ้าโอเคจัดไปค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีน้องยาค่ะน้องยาไปแช่ผ้าแล้วค่ะ ผู้บ่าวนะคะผู้บ่าวซักผ้าเองนะคะ เอียดค่ะ ยายแตนสวัสดีพี่เอียดค่ะ พี่นุชสวัสดีพี่เอียดนะคะ พี่นุ้ยสวัสดีพี่หมูหมูค่ะแม่ละเอียดสวัสดีน้องนุ้ยค่ะ เพื่อนยาสวัสดีครับพี่ลินนะคะพี่นุ้ยสวัสดีพี่เอียดค่ะ สู้ๆนะคะพี่ตุ๊กตา น้องเดือนไปถึงไหนแล้ว น้องเดือนไปถึงไหนแล้วน้องเดือน น้องเดือนได้ขึ้นป.1 ยังเนี่ยครูอำไพกำลังเข้ารับชมนะคะยายแตนสวัสดีคุณแม่เพนรัตน์ค่ะพี่หมูหมูสวัสดีพี่ต้นวงศกรนะคะ ยายแตนสวัสดีคุณครูใจใจคุณ พี่นุ้ยสวัสดีพี่หมูหมูค่ะแม่ละเอียดสวัสดีน้องนุ้ยค่ะ เพื่อนยาสวัสดีครับพี่ลินนะคะพี่นุ้ยสวัสดีพี่เอียดค่ะ คือยังไงก็ต้องยืนยันตัวตนแหละนะคะ ต่อพี่ส้มเลยโอเค นางหวานบอกหิวข้าวเลยจ้านะคะพี่กบสวัสดีน้องปูคนสวยนะคะกินด้วยกินด้วยมามากำลังย่างเลยเตาอยู่ข้างนอกนะคะกำลังย่างหอมๆเลยนะคะผักก็คือเก่งมากๆเก่งทุกคนเลยค่ะ พี่นุ้ยสวัสดีน้องยานะคะ แม่ละเอียดสวัสดีเดือนบอกว่าส่งหัวใจมาค่ะ น้องเดือนส่งหัวใจให้พี่เดือนนยานินด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูว่าพี่ขี้เกียจไม่ ยอมทำกันบ้านนะคะ ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์ขึ้นคะอาจจะเน็ตของพี่ดีเลยหรือเปล่าคะไม่แน่ใจแต่ส้มเห็นปกตินะคะน้องหวานสวัสดีพี่หมูค่ะ น้องปูบอกว่าครบก็เลยทำให้เราที่แบบว่า ลื้อออกทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องทำหลายๆกิจกรรมนะคะคือล้างกล่องอะค่ะล้างกล่องให้ทุกคนนะคะยายแตนสวัสดีคุณดาวเรืองด้วยค่ะ คุณครูใจใจกำลังเข้ารับชมนะคะยังไม่เสร็จนะคะ พี่อิสระสวัสดีถึงไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้ลูกค้าโทรเข้าอ๋อพี่ตุ๊กตาสวัสดีครูใจใจคนสวยๆสวยๆค่ะ เริ่มใหม่ได้ค่ะพี่อิสระเริ่มตอนไหนที่หลานหลับอ่ะน้องเดือนจะไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่หลานหลับถึงจะได้ขึ้นตอนนั้นนะคะ ถึงจะได้ขึ้นไลฟ์ตอนนั้น คุณเดือนนยานินสวัสดีคุณส้มทักทายค่ะขอบคุณนะคะคุณเดือนนะคะ ขอบคุณคุณเดือนที่แวะมาทักทายด้วยนะคะส้มผ่านแล้วนะคะตอนนี้ผ่านแบบว่า แม่ละเอียดสวัสดีน้องรองอิสระนะคะ ปูพุทธค่ะคุณแม่ละเอียดกำลังเข้ารับชมนะคะพี่นุชสวัสดีพี่ลินค่ะ ปาโมกำลังเข้า เอ้ยไม่ใช่น้องหนอนก็แบ่งให้คนกินด้วยคุณแม่พัชรินสวัสดีน้องกบนะคะพี่ตุ๊กตา สวัสดีน้องส้มนะคะ สวัสดีพี่ตุ๊กตาสวยค่ะ เดี๋ยวจากลงไลน์นะคะก็อาจจะกินข้าวสักนิดนึงนะคะเติมพลังสักนิดนึงแล้วก็ไปจัดการต่อนะคะ ยายแตนต่อนะคะ เอาผักออกมาหมดแล้วตอนนี้นะคะก็เหลือล้างกล่องโฟมล้างถุงล้างถ้วยปลูกอะไรอย่างนี้นะคะ ขึ้นต่อ ใช่ใช่พี่ว่าจะครึ่งชั่วโมงพี่ไม่อยากให้พี่หมูขาดเรียน พี่หมูพี่อิสระสวัสดีถึงไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้ลูกค้าโทรเข้าอ๋อพี่ตุ๊กตาสวัสดีครูใจใจคนสวยสวยสวยค่ะ เริ่มใหม่ได้ค่ะพี่อิสระเริ่มนอกบ้านนะคะเข้ามาทักทายในบ้านได้เลยค่ะจับไม้จับมือเพื่อนๆได้นะคะ ใครยังไม่ทานข้าวใครยังไม่ส่งการบ้านนะคะพาเพื่อนพาฝูงมาเต็มเลยนะคะเดี๋ยวยังไงขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงสักครู่นะคะ สวัสดียายแตนค่ะพี่หมูหมูสวัสดีพี่อิสระค่ะแม่พัชรินสวัสดีพี่อิสระค่ะน้องปูสวัสดีจ้าพี่ใจใจคนน่ารักนะคะคุณพินมณีกำลังเข้ารับชมค่ะดีพี่ลินนะคะคุณแม่เพนรัตน์บอกว่าส่งกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณแม่ส่งกำลังใจเช่นกันค่ะ ส่งกำลังใจและส่งหัวใจกันนะคะแช่ผ้าก่อนนะคะจัดไปเพื่อนยานะคะพี่ตุ๊กตาสวัสดีเพื่อนนีด้วยค่ะ ยายแตนสวัสดียายนีนะคะ ยายนีสวัสดีค่ะ น้องมาจัดเต็มมากเลยนะคะ น่าจะเพราะว่าอร่อยเกินไปนะคะผักของเราเนี่ยอร่อยมากทั้งกรอบทั้งสดนะคะน้องก็เลยจัดเต็มมาเลยค่ะหมูสวัสดีน้องหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ปล่อยไป คุณคินสวัสดีน้องเดือนอยู่ให้เป็นนิดตอนแรกว่าจะกินในไลฟ์ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเก็บไว้ ถ่ายคลิป <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ลงคลิปดีกว่า นะคะกบด้วยค่ะ น้องเดือนอร่อยเลยจ้าใช่ก็อร่อยดี ล้างอย่างดีเลยนะคะ คุณเดือนนายานินบอกน้องเดือนว่าสู้ๆนะคะ พี่หมูหมูกำลังเข้ารับชมค่ะคุณแม่พัชรินสวัสดีค่ะน้องชื่ออนุชนะคะแม่อนุชโพสิทธิ์ค่ะชื่อเล่นว่าส้มนะคะสวัสดีคุณสวัสดีป้าโมค่ะขอโทษทีป้าส้มก็ลืมเหมือนกันว่าส้มมาติดอยู่ตอนที่เสร็จแล้วใช่ไหม ก็คือจะมาเตรียมขึ้นไลฟ์จะมาเปลี่ยนชุดตอนแรกว่าจะกินในไลฟ์ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเก็บไว้ ถ่ายคลิป <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ลงคลิปดีกว่า นะคะจ้าสวัสดีน้องหวานนะจ้าสวัสดียินดีต้อนรับค่ะพี่นุ้ยสวัสดีพี่หมูค่ะพี่หมูหมูยังอยู่ไหมคะน้องหวานมาแล้วนะคะน้องหวานบอกน้องหวานมาแล้วมาแล้วจ้า เดี๋ยวไปไหลไปสักพักนะคะมาค่ะมาค่ะกินข้าวค่ะกินข้าวค่ะพี่ส้มก็ มีหมูย่างนะคะหมูย่างห่อผักน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็นี่ค่ะน้องหวานหวานคนสวยนะคะครูใจใจสวัสดีค่ะน้องหวานนะคะไปบ้านใครก็เม้นไม่ได้นะคะตรงเนี้ยกลัวจะโดนยาวเหมือนกันนะคะไม่สนุก <laughs> ไม่มัน